ความสวยงามของหาดป่าตองทำให้นักเดินทางจากทุกสารทิศมุ่งหน้ามาเยือนไข่มุก Andaman แห่งนี้ หาดป่าตองเป็นหาดที่งดงามและมีหาดทรายยาวที่สุดในจังหวัดภูเก็ต และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก จนเมื่อเอ่ยถึงทะเลภูเก็ต หลายคนมักนึกถึงหาดป่าตองเป็นแห่งแรก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสีสันบรรยากาศทางการท่องเที่ยวนะคะ ตามชายหาดต่างๆของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตอนนี้ถือได้ว่าคึกคักมากขึ้นทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะที่หาดป่าตองนะคะ จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ มาทำกิจกรรมชายหาดกันเพื่อต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ไม่ใช่แค่หาดป่าตองเท่านั้นนะคะที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนมากมายขนาดนี้เกาะต่างๆรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างจังหวัดภูเก็ตนะคะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนแล้วก็มาสัมผัสกับหาดทรายขาวๆแบบนี้มากมายเลยล่ะค่ะ
ป่าตองเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเกาะภูเก็ตค่ะ เป็นสถานที่พักผ่อนที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาพักผ่อนตลอดทั้งปี บริเวณชายหาดยังมีหาดทรายที่ขาวละเอียด เหมาะสำหรับเล่นน้ำ และยังมีกิจกรรมทางทะเลไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกี สปีดโบ๊ท พาราเซลลิง และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำอีกด้วยนะคะ
เหตุผลที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่หาดป่าตองเพราะว่าที่หาดป่าตองค่ะมีน้ำทะเลใสท้องฟ้าสวยรวมไปถึงมีหาดทรายละเอียดขาวเนียนอย่างนี้ค่ะนิ่มมากเลยล่ะค่ะ หาดป่าตองอยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะภูเก็ตมีความยาวเกือบสามกิโลเมตรมองเห็นหาดทรายสีขาวสะอาดทอดตัวยาวออกไปสุดสายตา น้ำทะเลที่หาดป่าตองบางฤดูกาลอาจเป็นสีเขียวมรกตสีน้ำเงินหรือสีครามเข้มตัดกับสีขาวนวลของเม็ดทรายเหมือนธรรมชาติเปลี่ยนฉากทำให้หาดป่าตองสวยงามแตกต่างจากชายหาดอื่น นี่คือความสวยงามของหาดป่าตองค่ะซึ่งเป็นชายหาดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะคะจะเห็นว่าบริเวณหน้าหาดนะคะจะมีด้วยนักท่องเที่ยวที่มานอนอาบแดดรวมไปถึงเล่นน้ำทะเลแล้วก็ขับเจ็ตสกีเล่นกันในทะเลนะคะจะเห็นว่าหาดป่าตองนี้นะคะมีความสวยงามแล้วก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วง high season นี้แล้วค่ะ
หาดป่าตองอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนักค่ะ สามารถเดินทางมาได้ สาม เส้นทางหลัก นั่นก็คือจากสนามกีฬาสุรกุลภูเก็ต จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ หรืออีกหนึ่งเส้นทางสามารถเดินทางจากหาดกะรน ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที และอีกเส้นทางสามารถเดินทางมาจากหาดกำมะลาค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเช่นกัน โดยทั้ง สาม เส้นทางสามารถเดินทางไปถึงหาดป่าตองได้ ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ หากนักท่องเที่ยวเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็ให้ใช้เส้นทาง สี่ศูนย์สองศูนย์ ผ่านสี่แยกไทยนาน เข้าทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองเก้า หรือจะใช้บริการรถโดยสารภูเก็ต หาดป่าตองก็ได้นะคะ
นอกจากเสน่ห์ของหาดทรายขาวและน้ำทะเลสีฟ้าใสแล้ว ป่าตองยังพรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ที่นี่เป็นศูนย์รวมของธุรกิจและความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ ห้างสรรพสินค้า ร้านขายของที่ระลึกมากมายค่ะ
จุดเด่นของหาดป่าตองนั่นก็คือเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของทั้งชาวไทยและต่างชาติค่ะ บริเวณหาดมีเม็ดทรายสีขาวละเอียด และมีแหล่งช้อปปิ้ง ร้านอาหาร สปา ทั้งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก ตลอดแนวถนน เหล่านี้คือเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนป่าตองอยู่เสมอๆค่ะ
ป่าตองในปัจจุบันมีความเจริญไม่แพ้ตัวเมืองภูเก็ต โดยเฉพาะในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว ที่นี่จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายชาติหลายภาษาเดินทางมาพักผ่อน ด้วยเหตุนี้ป้ายร้านค้าต่างๆจึงเป็นภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆมากมาย เรียกได้ว่ามาถ่ายรูปที่นี่ก็เหมือนกับได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยค่ะ
หาดป่าตองมีความพร้อมทั้งด้านทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลในตอนกลางวัน และแหล่งบันเทิงในยามค่ำคืนค่ะ บรรยากาศการท่องเที่ยวที่หาดป่าตองจึงไม่เคยหลับไหล ที่นี่คือชายหาดที่มีชีวิต และเป็นสีสันการท่องเที่ยวแห่งความสุขของคนภูเก็ต นักท่องเที่ยวที่มาเยือนภูเก็ตต้องไม่พลาดมาเที่ยวที่หาดป่าตองสักครั้งนะคะ
ป่าตองในยามราตรีมีบรรยากาศแห่งสีสัน เป็นเมืองที่มีเสน่ห์สำหรับนักท่องเที่ยว และเป็นแหล่งรายได้จากการท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ต เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า สีสันยามค่ำคืนของหาดป่าตอง จะย้ายจากหน้าหาดมาอยู่ที่ถนนคนเดินในซอยบางลาค่ะ
สีสันความงดงามของหาดป่าตองในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเดินทางมา ชื่นชมความสวยงามแล้วก็พักผ่อนกันที่หาดป่าตองค่ะ
หาดป่าตองเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ยิ่งในช่วงค่ำแบบนี้ซอยบางลาหาดป่าตองได้กลายเป็นอีกหนึ่งสีสันการท่องเที่ยวในยามค่ำคืนที่ไม่เคยหลับไหล เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า สีสันในยามค่ำคืนของซอยบางลาก็จะปรากฏขึ้น นักท่องเที่ยวที่นอนอาบแดดเล่นน้ำในตอนกลางวัน ก็จะออกมาเที่ยวชื่นชมแสงสีที่ซอยบางลา มาสัมผัสกับกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งของหาดป่าตอง สร้างสีสันการท่องเที่ยวยามค่ำคืนให้คึกคัก สนุกสนานตลอดทั้งคืนค่ะ
บริเวณตรงนี้ค่ะก็เป็นจุดประทับใจของใครหลายๆคนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าหาดป่าตองนะคะ เพราะว่าเทศบาลเมืองป่าตองค่ะเนรมิตสัตว์ทะเลค่ะมาวางไว้ตรงนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาถ่ายภาพประทับใจคู่กันค่ะ เป็นสีสันแห่งท้องทะเลจริงๆด้วยค่ะ มาน้ำปลา
ภาพบรรยากาศของความสุขความสนุกสนานที่เกิดขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ามาหาดป่าตองแล้วอย่าพลาดมาเที่ยวซอยบางลาสีสันของป่าตองนะคะ โดยเฉพาะยามค่ำคืนเรียกว่าตระการตากับบรรดาร้านค้าที่เปิดเรียงรายอยู่มากมายในถนนแห่งนี้ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับการเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งมีกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จัดขึ้นในทุกๆปีที่บริเวณหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตอันเป็นสัญญาณที่ดีที่จะบ่งบอกให้เห็นว่าจังหวัดภูเก็ตพร้อมแล้วที่จะต้อนรับผู้มาเยือนใน high season นี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะผ่านขบวนคาร์นิวัลสวยงามภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า สีสันของทะเลเสน่หาดป่าตองนะคะซึ่งจัดขึ้นประจำทุกๆปีบริเวณหน้าถนนเลียบหาดป่าตองค่ะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่บริเวณหาดป่าตองเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ นี่คือสัญญาณความพร้อมในการเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยว การสร้างความหลากหลายในกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยว และการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เกิดความประทับใจ สมกับสมญานามที่ว่าภูเก็ตห้องรับแขกของประเทศไทยค่ะ เทศบาลป่าตองได้สร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัย ด้านการท่องเที่ยวและลดความเสี่ยงต่างๆให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวผ่านกิจกรรมการต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ณ หาดป่าตองสวรรค์บนดินของนักเดินทาง
ไฮไลท์ของงานอยู่ที่ขบวนแห่ป่าตองคาร์นิวัลค่ะ ปีนี้มีจำนวนคณะเข้าร่วม สี่สิบ ขบวนพาเหรด จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยเคลื่อนออกจากซอยตัน ถนนผังเมืองสายกอ เลี้ยวขวาเข้าถนนประชานุเคราะห์ ตรงไปตามถนนประชานุเคราะห์ เข้าถนนทวีวงศ์ และไปสิ้นสุดขบวน ณ บริเวณสนามฟุตบอลแหลมเพชร เทศบาลเมืองป่าตอง ซึ่งเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาด้วยสีสันแห่งท้องทะเลเลยทีเดียวค่ะ
นี่คือบรรยากาศของการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่หาดป่าตอง เป็นสัญญาณความพร้อมการท่องเที่ยวของจังหวัด มีขบวนคาร์นิวัลมากมายผ่านถนนหน้าหาดสร้างสีสันด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลยค่ะ
รูปแบบขบวนพาเหรดในปีนี้ถูกจัดขึ้นมาโดยเน้นสีสันแห่งท้องทะเล เสน่หาดป่าตอง เพื่อสร้างสีสันให้แก่เมืองป่าตอง ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ และสร้างความหลากหลายในกิจกรรมให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ ด้วยขบวนพาเหรดอันตรการตาจากหลายหน่วยงานในพื้นที่ป่าตอง ร่วมมือกันเพื่อสร้างรอยยิ้มความสุขให้กับนักท่องเที่ยว โดยมีชาวภูเก็ต ชาวป่าตองได้ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้เกิดความประทับใจทั้งยังเป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมนี้ขึ้นมาให้ควบคู่กับป่าตองตลอดไปค่ะ
ขณะที่สองข้างทางที่ขบวนเคลื่อนผ่านได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวรอชมอย่างหนาแน่นตลอดเส้นทาง หลังจากพิธีเปิดแล้วก็จะมีการแสดงในส่วนของความบันเทิงตลอดการจัดงานค่ะ เพื่อสร้างความสนุกสนานและความบันเทิงให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานด้วย
นายเบียนกีซินนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองย้ำว่าฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเมษายนของทุกๆปีค่ะซึ่งทางเทศบาลเมืองป่าตองได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคธุรกิจเอกชนและประชาชนจัดงานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตณหาดป่าตองขึ้นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดป่าตองสร้างความหลากหลายทางการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวหาดป่าตองให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างขวางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศรวมทั้งการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและชื่อเสียงให้แก่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
Let's say what the answer is wow.
นครเล็กไมเคิลแจ็คสัน
That is unforgettable show.
การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทั้งภาคเอกชนธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมและภาครัฐ และการจัดงานที่ป่าตองซึ่งเป็นโซนพิเศษ ถือเป็นการสร้างความมั่นใจสร้างความอุ่นใจให้กับนักท่องเที่ยว โดยขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยเป็นหูเป็นตา ทั้งตำรวจในและนอกเครื่องแบบ และภาคส่วนต่างๆในการสร้างความอุ่นใจ ความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ถนนหน้าหาดตลอดแนวเต็มไปด้วยร้านอาหารทะเลอาหารพื้นถิ่นมากมายค่ะตลอดทั้งสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นจากหลายจังหวัดก็มาร่วมกันออกร้านจำหน่ายอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อให้บริการแก่นักท่องเที่ยวด้วย
ในช่วงเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะคะผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆค่ะมาเปิดบูธกว่า หนึ่งร้อย บูธเพื่อจำหน่ายอาหารทะเลสดๆกันบริเวณริมหน้าหาดป่าตองนะคะให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบอาหารทะเลได้ริมรสชาติความอร่อยของอาหารทะเล ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาแบบที่เห็นนี้ค่ะ
ตอนนี้อาสาสมัครนักอนุรักษ์ธรรมชาติตัวน้อยๆนะคะ ก็นำถุงดำค่ะ เก็บขยะตามชายหาดนะคะ ได้ขยะมาเยอะเลยทีเดียวได้อะไรบ้างคะ
ขวดแก้ว
ขวดแก้ว
พลาสติก
อ่าถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมของพื้นที่หาดป่าตองค่ะ ให้สวยสะอาดสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนั่นเองค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชการบ่อทอง วันนี้มาร่วมกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนวัดสุวรรณคีรีวงศ์ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาช่วยเก็บขยะแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ช่วยดูแลทะเลให้สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ ก็เราก็ควรที่จะช่วยเก็บขยะ แล้วก็ตามที่หน้าที่ที่เรารู้ได้เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ให้ท่องเที่ยวสนใจ แล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิชัยบกทอง มาจากโรงเรียนบ้านกะหลิมครับ มาร่วมทำกิจกรรมกับเทศบาลเก็บขยะครับ แล้วก็เพื่อดูแลรักษาหาดป่าตองของเรา เพราะหาดป่าตองของเราเป็นที่ท่องเที่ยวระดับโลกครับ ถ้าเป็นเด็กอย่างผมต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของหาด เช่นช่วยกันเก็บขยะครับ แล้วก็ช่วยดูแลรักษาทะเลครับ ไม่ให้ใครทิ้งขยะลงทะเลครับ
นักท่องเที่ยวพร้อมด้วยนักดำน้ำผู้ประกอบการท่องเที่ยวและนักเรียนร่วมกันเก็บขยะตามแนวชายหาดและแข่งขันดำน้ำเก็บขยะใต้ท้องทะเลหาดป่าตองตามโครงการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลและชายหาดป่าตองเพื่อร่วมกันทำความสะอาดชายหาดและแนวปะการังของหาดป่าตองให้มีความสวยงามเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือน สำหรับการจัดกิจกรรมเก็บขยะทำความสะอาดบริเวณแนวปะการังอ่าวป่าตองและใกล้เคียงนั้นสามารถจัดเก็บขยะได้จำนวนมากซึ่งเป็นขยะที่เกิดจากกิจกรรมท่องเที่ยวและการประมงได้แก่ขวดพลาสติกขวดแก้วโฟมเศษอวนเศษเครื่องมือประมง การดำน้ำเก็บขยะในครั้งนี้กระตุ้นจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมทางทะเลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้เกิดความยั่งยืนของแนวปะการังและกำจัดขยะใต้น้ำที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลด้วยค่ะ
การท่องเที่ยวป่าตองภูเก็ตได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการบูรณาการทำงานต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยการเป็นเจ้าภาพที่ดี ทางเทศบาลเมืองป่าตองได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสี่สอ นั่นก็คือสงบ สะอาด สะดวก และสบายค่ะ
ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักระดับโลกมีความพร้อมในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรทางทะเลด้านการท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติแหล่งสันทนาการหรือกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตส่งผลให้การจองโรงแรมห้องพักในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวมียอดจองแล้วเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นี่คือความสำเร็จของเมืองท่องเที่ยวอย่างเทศบาลเมืองป่าตอง ในการบริหารจัดการเมืองท่องเที่ยวสำคัญของประเทศอย่างป่าตอง ศูนย์กลางการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต
ป่าตองเมืองท่องเที่ยวที่มีหลายมิติหลากรสชาติสุดแต่ว่าจะเลือกเที่ยวแบบไทยหรือแบบนานาชาติแม้ว่าเหนือหาดจะเต็มไปด้วยย่านธุรกิจและการค้าซึ่งแปรเปลี่ยนไปตามความเจริญที่หลั่งไหลเข้ามาแต่ชายหาดและทะเลที่หาดป่าตองยังคงความงามและบันดาลความสุขให้แก่นักท่องเที่ยวคนแล้วคนเล่าเสมอมาค่ะ ป่าตองแหล่งท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยทั้งการดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่และการสร้างความมั่นใจจากหอเตือนภัยที่ติดตั้งไว้หน้าหาดและในอนาคตหากเทศบาลเมืองป่าตองสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเตือนภัยในพื้นที่เองได้ที่นี่ก็จะกลายเป็นสวรรค์ของนักเดินทางที่ใครต่างก็อยากจะมาเยือนค่ะ
นี่คือความสวยงามของหาดป่าตอง ชายหาดกว้างขวาง เต็มไปด้วยร่มหลากสี มีนักท่องเที่ยวนอนอาบแดดเรียงราย ท่ามกลางเสียงเกลียวคลื่น ขับกล่อมและลมทะเลที่พัดเอื่อยๆตลอดทั้งวันค่ะ ด้วยเป็นชายหาดที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา เป็นแนวยาว ปิดหัวท้ายของหาด ป่าตองจึงไม่เคยร้างลาจากนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ที่นี่ยังคงเป็นเมืองที่มีชีวิต และไม่ยอมหลับไหลบนดินแดนไข่มุก Andaman แห่งนี้
และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ รวมทั้งกิจกรรมที่หลากหลายเลยที่ต้อนรับการเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตค่ะ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนได้กลับมาที่จังหวัดภูเก็ตอีกครั้งในทุกๆปีนะคะ
หาดป่าตองเป็นหาดที่มีมนต์เสน่ห์และก็ไม่เคยหลับไหลจริงๆค่ะจะเห็นได้ว่าในแต่ละวันนั้นมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะเดินทางมาพักผ่อนมาทำกิจกรรมหน้าหาดกันที่นี่นะคะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วง high season แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้มาพักผ่อนกันที่หาดป่าตองกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของแอด Andaman แล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกๆปีนะคะ
แบบนี้นะคะ
มากมายเลยล่ะค่ะที่นี่ก็คือซอยบาง
กำลังดีเลย